เรื่องทั้งเรื่องก็คือนี่แหละค่ะ เมียเช่า ผัวฝรั่ง เมียฝรั่ง มาดามเมียฝรั่ง อันนี้แหละค่ะ ที่จะมาเล่าให้ฟัง คือ เขามีการเขาเรียก เหยียดนะเขามีการเหยียดฉันนะกัน มันไม่เหมาะค่ะ มันไม่ควรนะคะ สังคมเราจะอยู่ได้ถ้าเราเข้าใจกันนะคะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง อีพิสูจนี้นะคะ จะมาเล่า เรื่องของค่านิยมเนาะ ค่านิยมของคนไทยนะคะ ของคนไทยเฮากันเองที่เฮาคิดต่อเพื่อนมนุษย์กันเองเนาะ ว่า เมียฝรั่ง เมียเช่าฝรั่ง หรือมาดาม เมียฝรั่ง นะคะ บ่อยากให้ทุกคน ได้ที่เห็นหรือบ่อยากให้ทุกคนที่มีคนพูดให้ มีคนเว้าให้ มีคนมองให้ว่าเป็นอย่างไรบ่ต้องไปสนใจจ้ะบ่ต้องไปสนใจทุกสิ่งอย่างน่ะเราก็คือคน นะคะ เราก็คือคน เคยเจอกับตัวเองเหมือนกันนะ เดินเดิน ไปกับฝรั่งนะจ๊ะ ย่างไปกับฝรั่งเลยจ้ะพี่น้อง แล้วที่นี่เพิ่นกับคนไทยนั่นแหละเนาะเพิ่นก็มาขายของให้กับฝรั่งเนาะ ฝรั่งก็เลยถามว่าเธอเธอเธอจะเอาไหม ฝรั่ง อันหันหน้ามาถามป้าศรีเนาะ ว่าเธอสิเอาบ่นี่ คนไทยที่เป็นพ่อค้า ก็ตอบว่า เนี่ย เธอก็แค่เมียเช่านั่นแหละ แล้วเธอไปบอกให้ฝรั่งไม่ซื้อใช่ไหม ว่าซ่านพี่น้อง ทีนี้ พูดกับใครไม่พูดนะคะ มาพูดกับป้าศรีจ้า ป้าศรีก็ไม่ได้เดินไปไหนนะคะ แล้วก็ไม่ได้โกรธด้วย แล้วก็ไปบอกว่าคุณคะ มองให้ดีนะคะ คุณก็เป็นพ่อค้าที่อยากขายของ ดิฉัน ก็เป็นเมียของฝรั่ง ในเมื่อเขาถาม ในเมื่อฉันไม่ต้องการ คุณจะมาบังคับไม่ได้ เขางง เขางงเลยเขาบอก เขาก็งงเขาก็ไม่พูดอะไรก็บอกว่าคุณก็ไม่ต้องพูดอะไรนะคะ คุณพูดอะไรไม่ได้ค่ะในเมื่อคุณ พูดใน ลักษณะแบบนั้นให้กับฉันแต่ฉันไม่ได้เป็นเหมือนที่คุณพูด คุณขายของไม่ได้มันก็เรื่องของคุณคุณไม่มีเทคนิคในการขายช่วยไม่ได้แต่ถ้าฉันเป็นฉัน เธอรู้ไหมฉันจะขายให้ใคร ฉันก็ขายให้ฝรั่งให้เมียฝรั่ง ขายให้เมียเช่าฝรั่ง จะขายได้ดีกว่าเพราะฝรั่งยังไงเขาก็ล้วงตังซื้อ ผู้ชายงงเลยพ่อค้างงค่ะ มาเล่าให้ฟังเคยเจอค่ะ ที่สมุยไปเที่ยวสมุยกันเพราะไปเที่ยวที่แห่งหนในนี่นอกจากภูเก็ตนะคะถ้าภูเก็ตโอเคเขาจะทราบดีว่าโอ้ป้าศรีโอ้ยเจ๊ศรีอะไรอย่างเงี้ยเพราะทำงานโรงแรมอยู่ที่ภูเก็ตนะจนรู้กันเยอะเลยนะคะคนรุ่น เก่าๆจะรู้กันแต่คนรุ่นใหม่ๆนี่ก็จะไม่ทราบแล้วแต่ถ้าไปที่โรงแรมน่ะจะรู้กันเพราะว่าก็ยังมีเพื่อนๆอยู่นะคะ เราอย่าเพิ่งไปเหมาเราอย่าเพิ่งไป เขาเรียกอะไรนะ ไปมองคนนะ ยังไม่ได้เจอกันยังไม่ได้อะไรก็ไปมองคนแหละ จ้า มันโมแมนจ้ะ มองผิดคนมันก็ผิดที่เขาเรียกอะไรนะ มองผิดคนผิดที่น่ะมันก็ไปไม่ถูกเหมือนกันเนี่ย พ่อค้าก็บอกว่า ขอโทษ ขอโทษหลายๆครับเจ๊ขอโทษหลายๆครับอ๋อ ไม่เป็นไรอย่าไหว้ฉันเลย เอาเวลาไปขายของดีกว่า เท่านั้นแหละขอโทษขอโทษขอโทษอย่านู่นนี่นั่นบอกไม่เป็นไร ไปเหอะ แต่ก็อย่าไปว่าให้คนอื่นมีการสอนเขาอีกนะคะไม่ได้นะคะถ้าภาษีนี่คือสอนทั้งหมดเลยค่ะ สอนเขาทั้งนั้นแหละผู้ชายคนนั้นก็ตีแวบไปเลยค่ะ ตีแวบไปแล้วก็ตอนนั้นอยู่ที่สมุยน่าจะเป็นอาทิตย์หนึ่งนะคะน่าจะอาทิตย์กว่าๆ10 วันน่ะ น่าจะประมาณนี้ก็คิดว่าเอ้ยน่าจะได้เจอเขาบ้างอะไรนี่จะได้ถามไถ่เขาไงว่าพ่อค้าเป็นไงขายดีไหมอะไรประมาณนั้นอยากจะถามเหมือนกันเพราะเป็นคนอะไรรู้ไหมคะ คือ แต่ถ้ามีใครมาพูดให้อ่ะจะไม่ค่อยเจ็บแล้วก็จะแบบยิ้มแล้วก็จะพูดว่าอ๋อเหรออะไรประมาณนั้นฉันมาไกลแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนคนส่วนมากถ้าคนบ้านนอกเราเขาก็จะเล่าขวัญเนาะ เขาก็จะเล่าขวัญไงอุ้ยไม่กล้าพูด เดี๋ยวเจ้าของตัวเขาจะได้ยินอะไรเป็นอย่างนี้ไงแต่คนอื่นน่ะ เขาก็มาเล่าให้ฟังไงโอ๊ยเขาไม่กล้าหรอกอะไรอย่างนี้บอกโอ้ทำไมไม่กล้าล่ะ พูดเธออะไรประมาณนั้นนะคะ คนเราอ่ะ อย่าไปมองว่าคนนู้นสูง เพราะใส่มงกุฎ เขาเรียกใส่หัวโขนไว้คนนี้ต่ำต้อยเพราะเป็นไม่ได้ร่ำไม่เรียนเป็นชาวไร่ชาวนาอย่าเลยค่ะ ทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน อยากให้ทุกคน ดูแลซึ่งกันและกันนะคะ ถ้อยทีถ้อยอาศัยอย่าเพิ่งไปพูดถามไถ่ก่อนให้รู้เรื่อง แม้ว่าเรื่องนั้นมันจะเป็นเรื่องที่ไม่พอใจกันแต่ถ้าเราถามกันเรารู้เรื่องกันแล้วทุกสิ่งอย่างมันอาจจะซอฟลง มันอาจจะดีขึ้น แล้วเราก็จะได้ อยู่กันอย่างมีความสุข นะคะอย่าไปมองว่าใครคือใครมันไม่มีใคร ที่อยากเป็นถ้าสมมติว่าเขาเป็นแล้วนะคะมันไม่มีใคร ก็เหมือน ถ้าเป็นเมียฝรั่งบาง สำหรับบางท่านก็อาจจะมาจาก ไปทำงานบาร์ทำงานบาร์นี่ไม่ใช่ว่านะเขาก็ไปทำงานหาเงินเหมือนกันนะคะ ไปทำงานหาเงินเพียงแต่ไม่รู้ว่าจะหาเงินด้วยวิธีการไหนนั่นก็คือมันเป็นอีกอาชีพหนึ่งค่ะ เราก็ต้องยอมรับให้ได้เพราะว่าเขาเก่งขนาดไหนเขาสามารถที่จะเลี้ยงดูครอบครัวเขาเลี้ยงดูลูกเขา ที่อยู่ทางบ้านนอกได้ นะคะ อย่าไปถือว่าอุ้ยคนนู้นมาจากบาร์นี้คนนี้มาจากบาร์ตรงนู้นอะไรแบบนี้นะคะ ไม่อยากให้คิดแบบนั้นค่ะไม่อยากให้เป็นแม้ว่าใครจะมาจากไหนเราก็คือคน นะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามจ้า จะมาอีกช็อตเล็กๆๆๆน้อยนะคะ สนใจหรือเปล่าถ้าสนใจก็ติดตาม กดกระดิ่งติดตามไว้เลยจ้า กดกระดิ่งติดตามนี้มันจะมีอยู่3กระดิ่งนะกดกระดิ่งไม่รับทราบกดกระดิ่งรับทราบหรือไม่กดกระดิ่งก็มีอะไรรับทราบทั้งหมดอะไรแบบนี้กดเลยค่ะกดกระดิ่งไว้รอเลย แต่จะมาเล่าให้ฟัง ว่าเป็นแบบไหนมันอาจจะ เล่าเพื่อ เขาเรียกอะไรนะ เพื่อถ้าเราไปเจอแล้วเราก็จะได้ไม่ไปซื่อลบตบมือกับ อะไรประมาณนั้นให้เราทำสบายๆอะไรแบบนี้ถ้าเราสูง ถ้าจิตใจเราสูงสักอย่างอ่ะเราสามารถที่จะยกจิตใจของคนที่ต่ำขึ้นมาได้นะคะ ไม่ได้เป็นคนใจเย็นนะเป็นคนใจร้อนมากถึงมากที่สุดด้วย แต่ มีความเป็น คนที่ ยกระดับจิตใจของคนข้างล่างให้ขึ้นมา ไปพร้อมๆกันกับเราได้ นะคะ มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเด็กหรือผู้ใหญ่หรือเกิดก่อนเราหรือไม่เกิดก่อนเรานะคะ คนที่คิดต่ำอะ ไม่เกี่ยวกับอายุค่ะไม่เกี่ยวกับอายุนะคะ มัน คือเขาเรียก เราอย่าไปพูดถึงเรื่องสันดานเลยนะ บางคน อาจจะไม่ใช่สันดาน แต่ เขาเรียกลอยตาม เขาเรียกล่องลอยตาม คนอื่นไป ที่พูดนี้เกี่ยวไหมกับเรื่องเมียฝรั่งหรือมาดามฝรั่งไม่ได้เกี่ยวแต่ว่า อยากจะให้ใครก็ช่างนะคะที่ถือค่านิยมนะคะ คนเมืองนอกเขาไม่คุยกันเรื่องแบบนี้ค่ะ แต่สำหรับคนที่เมืองไทยน่ะลองไปเที่ยวดูสิคะ เขาจะแบบโอ้เมียฝรั่งนู่นนี่นั่นแต่ถ้าเมียฝรั่งขี้เหนียวหน่อยอะไรแบบนี้เหมือนป้าศรีเนี่ย แบบเห็นนู่นเห็นนี่ฉันไม่ซื้อเพราะว่าฉันมีแหล่งซื้ออยู่แล้วอะไรแบบนี้เขาก็บอก อะไรประมาณนั้นเหมือนตัดสูตรตัดอะไรเนี่ย เราไม่ซื้อเราไม่ทำก็ ว่าเราอีกแหละ แต่ถ้าว่าได้ยินบอกอ๋อมีอะไรล่ะคะเลยรีบถามเลยทันทีเลยนะ แล้วพวกเด็กๆหรือพวกไหนในข้างทางนี้เขาจะแบบ อุ้ยไม่ได้นะยายคนนี้ไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะคะ ไม่อยากให้มองกัน ไม่อยากให้มองเขาเรียกในเรื่องของมีจิตใจที่ต่ำอ่ะไม่อยากให้มองในลักษณะแบบนั้นนะคะทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันทุกคนสามารถทำได้ถามไถ่กันก่อนไม่เข้าใจหรือไม่รู้เรื่องหรือไม่เข้าใจคำว่าอะไรอะไรแบบอย่างนี้ถ้ามีคนเดินผ่านหรือ มีคนอยากผ่านนะคะ เรื่องทั้งเรื่องก็คือนี่แหละค่ะเมียเช่า ผัวฝรั่ง เมียฝรั่ง มาดามเมียฝรั่งอันนี้แหละค่ะที่จะมาเล่าให้ฟังคือ เขามีการเขาเรียก เหยียดนะเขามีการเหยียดชั้นนะกัน มันไม่เหมาะค่ะมันไม่ควรนะคะสังคมเราจะอยู่ได้ถ้าเราเข้าใจกันนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะสวัสดี